โรงเรียนบ้านหินฮาวน้ำกงวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขตสอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ บนเนื้อที่ สามสิบหก ไร่ ที่บ้านหินฮาว ตำบลนาสี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
สายสัมพันธ์การวิชา
ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบสาม คน โดยการนำการพัฒนาทางการศึกษา โดยท่านผู้อำนวยการอัครเดช จันทยุทธ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณธรรม ส่งเสริมกีฬาต้านยาเสพติด สร้างแหล่งการเรียนรู้ที่หลากหลาย บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาสู่มาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจที่ตั้งไว้ ปัญญานรานัง รัตนัง ปัญญาเป็นรัตนะของนรชน เป็นปรัชญาของโรงเรียน และคำขวัญของโรงเรียนกล่าวไว้ว่า เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเหลือง แดง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญ โรงเรียนบ้านหินฮาวน้ำกงวิทยา เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลรุ่นที่สาม เป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ โรงเรียนบ้านหินฮาวน้ำกงวิทยา เป็นโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนการสอน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนตามโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม โรงเรียนบ้านหินฮาวน้ำกงวิทยา เป็นโรงเรียนต้นแบบการจัดการเรียนการสอนรายวิชาลูกเสือ
เด่นสง่าเหลืองแดงแสงเรืองรอง เราปองดองสามัคคีมีปาทิญญา งานลูกเสือสายสัมพันธ์การวิชา ใจแก่งกล้าก้าวไกลไทยเลิศล้ำเรียนดีมีวินัยไฟศึกษา ใช้ปัญญาสร้างสรรค์พร้อมการกระทำนักเรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม เป็นผู้นำสร้างเกียรติทั่วปัตตภี หินฮาวน้ำกงวิทยา มีจัญญาพอเพียงเป็นแนววิธี
เราชาวเหลืองแดงจะมุ่งพัฒนาผู้เรียน
เรารักชาติศาสตร์กษัตริย์
ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานทางการศึกษา
ยิ่งชีวี
ให้เป็นคนดี
เป็นคนดีคู่สุวรรณคู่แผ่นทอง
คนเก่ง มีคุณธรรมจริยธรรม มีวินัย ใฝ่ศึกษา รักท้องถิ่น และรักประเทศชาติสืบไป